ผัดคะน้าน้ำมันหอย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มีจิโป่มด้วยนะครับ แล้วก็เห็ด เห็ดด่าน แล้วก็เดี๋ยวทำผัดคะน้าครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาทำคะน้าน้ำมันหอยนะครับ ผักคะน้าเราก็จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปั่นพริกกับกระเทียมนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกผมก็จะใส่กระเทียมนะครับ กับพริกนะครับ ไปเจียวก่อนนะครับ แค่นี้ก็ใส่ผักได้เลย ใส่น้ำนิดนึงครับผม โอเค เครื่องปรุงนะครับ ก็ซีอิ๊วขาวครับนิดนึง น้ำมันหอยครับนิดนึง แค่นี้ครับ ใส่ผงปลาไทยนิดนึง แค่นี้ครับเรียบร้อย การคนให้เข้ากัน อันนี้ผัดแบบไม่ได้ใส่เนื้อนะครับ ใครจะใส่เนื้อก็ได้นะครับผม ผมชอบใส่มะเขือเทศนะครับ มันอร่อยดีครับ ก็รอให้ผักยุบตัวก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม แค่นี้ก็พอ เสิร์ฟได้เลย ใส่จานได้เลยครับ ร้อนๆ เลย ผัดคะน้าน้ำมันหอย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ